บทที่ 459 ผู้นำตระกูลเซี่ย นี่ตาเท่าพังไหนคุณตกลงกับผมแล้วไงว่าพอจบการแข่งขันจะมอบบัตรรับรองให้หลินเยเว่ทันที ทำไมถึงกลับคำเสียละ หรือว่าเขายังแสดงฝีมือไม่พอ อย่าบอกนะว่าบัตรที่คุณเตรียมไว้เมื่อคืนลืมหยิบติดตัวมานะ ผู้เฒ่าเมิ่งจ้องมองผังอวินด้วยสายตาดูแคลน ไปไกลๆเลยผมไม่ได้ขี้ลืมเหมือนคุณนะ บัตรรับรองนะผมพกติดตัวตลอดแค่เมื่อกี้เปลี่ยนใจกระทันหันเท่านั้นเอง เปลี่ยนใจอะไร อย่าบอกนะว่าจะไม่ให้ คุณเอาหูข้างไหนได้ยินว่าผมจะไม่ให้ผมแค่จะให้พรุ่งนี้ต่างหากตอนแรกผมก็นึกว่ามีแค่หลินเยเว่ที่โดดเด่นแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะมีคนอื่นด้วยพังอวินยิ้มอย่างมีเลสไนคุณหมายความว่า จะให้เหอโย่จ้างด้วยอีกใบงั้นหรือ ผู้เฒ่าเมิ่งมองเพื่อนรักอย่างไม่อยากเชื่อบัตรรับรองที่ไม่ได้มอบให้ใครมานานนับ10 ปีวันนี้บทจะให้ก็จะแจกทีเดียว2 ใบเลยหรือนี่ช่างเป็นเรื่องแปลกประหลาดที่สุดในใต้หล้าจริงๆหรือตาเฒ่าคนนี้จะเปลี่ยนนิสัยแล้วแต่เมื่อนึกถึงฝีมือที่เหอโย่จ้างแสดงออกมาผู้เฒ่าเมิ่งก็เถียงไม่ออกฝีมือระดับนั้นแม้แต่ทายาทสาวอัจฉริยะแห่งตระกูลฮวาก็ยังเทียบไม่ได้มันพิสูจน์ทุกอย่างในตัวมันเองอยู่แล้วพังอวินไม่ได้ตอบคำถามโดยตรงแต่เปรยขึ้นว่าตอนนี้พวกเขามีบัตรรับรองติดตัวกันคนละใบแล้วหลินเยเว่ได้จากเถิงชงส่วนเหอโย่จ้างได้จากอิงเจียงหากบวกกับใบนี้ของรุ่ยลี่เข้าไปอีกก็จะเป็นคนละ2 ใบอายุแค่นี้แต่กลับครอบครองบัตรรับรองถึง2 ใบนี่คือปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในวงการพนันหินบางทีพวกเขาอาจจะสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาก็ได้ผมละตั้งตารอวันนั้นจริงๆเฮ้อชาตินี้ผมคงไม่มีวาสนาได้เป็นราชาหยกเสียแล้วคำพูดสุดท้ายของพังอวินเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นเศร้าสร้อยและทอดถอนใจเมื่อเห็นความโดดเดี่ยวบนใบหน้าของเพื่อนผู้เฒ่าเมิ่งก็ลอบถอนหายใจเช่นกันเพื่อนเก่าของเขาคนนี้มีฝีมือไม่ได้ไปกว่าราชาหยกคนไหนๆเลยแต่เพราะนิสัยที่แข็งกร้าวเกินไปจนไปล่วงเกินผู้คนไว้มากบัตรรับรองในมือจึงมีอยู่เพียง2 ใบมิเช่นนั้นวงการพนันหินในตอนนี้คงมี10สุดยอดราชาหยกไปแล้วเหรอช่วยไม่ได้จริงๆมันคือโชคชะตาเมื่อหลักการในใจขัดแย้งกับสิ่งที่ปรารถนามันคือทางเลือกที่แสนเจ็บปวดในตอนนั้นพังอวินต้องทุกข์ทรมานเพียงใดกว่าจะตัดสินใจยึดมั่นในหลักการของตนซึ่งคำตัดสินนั้นก็ทำให้เขาต้องตัดขาดจากฉายาอันสูงสุดอย่างราชาหยกไปตลอดกาลโลกนี้ช่างไม่แน่นอนผู้เฒ่าเมิ่งเห็นเหตุการณ์นั้นมากับตาแต่ทำได้เพียงมองเพื่อนเจ็บปวดโดยที่ช่วยอะไรไม่ได้เลยทุกครั้งที่นึกถึงเขายังรู้สึกผิดและปวดใจแทนมีได้อย่างก็ต้องมีเสียอย่างความปรารถนาที่คุณทำไม่สำเร็จในวันนั้นก็ปล่อยให้คนหนุ่มสองคนนี้ทำแทนคุณเถอะผู้เฒ่าเมิ่งปลอบใจด้วยรอยยิ้มที่ติดจะขมขื่นเล็กน้อยผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันฮ่าฮ่าพังอวินหัวเราะร่าอย่างใจกว้างหลังจากแยกย้ายจากลานประมูลหลินเยเว่และเพื่อนทั้งสี่ก็แยกทางกันเซี่ยวีปินกลับบ้านเหอโย่จ้างไปกับฮวารูเยียนส่วนหลินเยเว่ไปหาอะไรทานเองวันนี้เขาใช้พลังสมาธิไปมหาศาลจริงๆแต่ก่อนจะไปกินข้าวเขาต้องจัดการขนส่งหินหยกดิบ3 ก้อนที่เขาเลือกไว้เสียก่อนหลังจากนำหินไปฝากไว้ที่โรงงานแปรรูปและเซ็นสัญญาฝากของเรียบร้อยหลินเยเว่ถึงจะไปกินข้าวได้อย่างสบายใจ ข่าวเรื่องความพ่ายแพ้ของฮวาหรูเยียนและเซี่ยวิปินแพร่กระจายไปทั่วกลุ่มชนชั้นสูงของสามตระกูลใหญ่อย่างรวดเร็วปฏิกิริยาแรกของทุกคนคือไม่อยากเชื่อทายาทของราชาหยกจะแข็งแกร่งกว่าทายาทของสามตระกูลใหญ่ได้อย่างไร นี่มันกลายเป็นว่าขโมยไก่ไม่สำเร็จแถมยังเสียข้าวสาร โดยแท้ผู้นำตระกูลฮวาและตระกูลเซี่ยต่างคิดว่าทายาทของตนต้องชนะแน่ๆแต่ผลลัพธ์กลับตาลปัตรณตระกูลฮวาหรูเยี่ยนแพ้แล้วถ้าแพ้ให้หลินเยเว่ยังพอว่าแต่ตอนนี้ดันแพ้ให้เหอโย่จ้างท่าทางนั้นมาสู่ขอขึ้นมาสถานการณ์คงเกินจะควบคุมฮวาเฟิงชุนผู้นำตระกูลฮวากล่าวด้วยหัวคิ้วที่ขมวดมุ่นฮวาเฟิงเยเว่ที่ยืนอยู่ข้างๆนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนกล่าวเสียงหนักผมว่าวิกฤตที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นเรื่องเหอโย่จ้างเราแค่เรียกสินสอดเป็นหยกในตำนานเขาก็คงต้องถอยไปเองแต่ที่ผมกังวลคือตระกูลชินจะใช้โอกาสนี้เล่นข่าวทำลายชื่อเสียงของเราสองตระกูลให้ตกต่ำลงไปเท่ากับตระกูลชินของพวกเขาเป็นไปได้ฮวาเฟิงชุนขมวดคิ้วแน่นกว่าเดิมตอนแรกผมก็เผื่อใจไว้บ้างแต่ผมมั่นใจในฝีมือการพนันหินของหรูเยี่ยนมากไม่นึกเลยว่าจะแพ้แต่ยังดีที่ตระกูลเซี่ยก็แพ้ด้วยไม่อย่างนั้นตระกูลฮวาคงขายหน้ามากกว่านี้ตอนนี้เราต้องหาทางรับมือกับแผนการของตระกูลชินให้ดีณตระกูลเซี่ยในเรือนโบราณที่ดูเรียบง่ายชายผู้หนึ่งยืนเด่นสง่าแม้อายุยังไม่ถึง50ปีแต่บรรยากาศรอบตัวเขากลับดูชราภาพราวกับคนอายุเกิน50เขาคือเซี่ยไคหลินผู้นำตระกูลเซี่ยเซี่ยวีปินค่อยๆเดินเข้ามาในเรือนเมื่อเงยหน้าเห็นใบหน้าที่ดูแก่ชราของพ่อสายตาของเขาก็สั่นไหวด้วยความรู้สึกผิดพ่อครับผมแพ้แล้วเซี่ยวีปินตัดสินใจเอ่ยออกมาในที่สุดเซี่ยไคหลินมองลูกชายอย่างสงบลูกชายของเขาเป็นคนเก่งเขาเชื่อมาตลอดว่าตระกูลเซี่ยจะกลับมารุ่งโรจน์ได้อีกครั้งในยุคของลูกชายเพราะตัวเขาเองหมดสิ้นกำลังจะทำแล้วแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาของนักรบไม่ต้องโทษตัวเองถ้าไม่รู้จักแพ้ก็จะไม่ก้าวหน้าเซี่ยไคหลินปลอบแม้เขาจะรู้ดีว่าผลของการแพ้ครั้งนี้จะตามมาด้วยเกมการเมืองกับตระกูลชินแต่เขาก็ดีใจที่เห็นว่าลูกชายไม่ได้ดูหดหู่จนเสียคนแม้จะไม่มีโอกาสได้ชนะอย่างไม่ลำพองแต่ถ้าแพ้อย่างไม่ท้อถอยได้ก็นับว่าเติบโตขึ้นมากแล้วเซี่ยวีปินก้มหน้าครุ่นคิดก่อนจะเงยหน้าขึ้นด้วยแววตาแน่วแน่ พ่อครับผมอยากคุยเรื่องอนาคตของตระกูลเซี่ยกับพ่อตระกูลเซี่ยเซี่ยไคหลินชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาอย่างมีความสุขลูกชายของเขาโตขึ้นแล้วจริงๆรู้จักคิดเรื่องครอบครัวเสียทีครึ่งชั่วโมงต่อมาเซี่ยไคหลินนั่งขมวดคิ้วอยู่บนเก้าอี้กลางลานบ้านสมองครุ่นคิดถึงสิ่งที่ลูกชายเสนออย่างหนักเปิดกว้างงั้นหรือทักษะการพนันหินจะไม่ยึดติดอยู่แค่ตู่เสียนคือการดูลักษณะเสียนที่เปลือกหินอีกต่อไปนี่คือสิ่งที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนทักษะเหล่านี้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษจะบอกว่าไม่สำคัญได้อย่างไรหากขาดวิชาตู่เสียนไปตระกูลเซี่ยยังจะเป็นตระกูลเซี่ยอยู่อีกหรือแต่คำพูดที่ลูกชายกล่าวมาเขากลับเห็นด้วยอย่างยิ่งในใจของเขาตอนนี้เกิดการต่อสู้ทางความคิดอย่างหนักเนิ่นนานผ่านไปเซี่ยไคหลินทอดถอนใจยาวพ่อแก่แล้วตระกูลนี้ยังไงวันหน้าก็ต้องเป็นของเจ้าอยากจะลองปรับเปลี่ยนดูบ้างก็เอาเถอะณตระกูลฉินฉินจงซานเมื่อได้ยินข่าวความพ่ายแพ้ของทั้งฮวาหรูเยียนและเซี่ยวีปินมุมปากก็ปรากฏรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ทันทีแผนการของเขาสำเร็จแล้ว ไม่ว่าฝ่ายไหนแพ้เขาก็มีแผนขั้นต่อไปเตรียมไว้เสมอ ถ้าหลินเยเว่กับเหอโย่จ้างแพ้เขาก็จะยั่วยุให้เกิดความขัดแย้งระหว่างสองคนนั้นกับสามตระกูลใหญ่ให้พวกมันกัดกันเองเขาเคยเห็นฤทธิเดชของหลินเยเว่มาแล้วคนคนเดียวทำเอาตระกูลฉินของเขาปั่นป่วนจนไก่บินหมาโดดถ้าหลินเยเว่ไปสู้กับอีกสองตระกูลที่เหลือนั่นแหละคือละครฉากใหญ่ที่น่าดูชมที่สุด ทางที่ดีที่สุดคือให้มันพังพินาศไปพร้อมๆกันทั้งสองฝ่าย บทที่ 460 ชื่อเสียงกระฉ่อนอีกคราทว่ายามนี้ฮวาหรูเยียนและเซี่ยวีปินพ่ายแพ้ลงแล้วชินจงซานจึงคิดจะลากสองตระกูลใหญ่ลงน้ำมาด้วยกันให้พวกเขามาอยู่ฝ่ายเดียวกับตนเพื่อกำจัดหลินเยเว่ในเมื่อตระกูลชินของข้าอยู่อย่างลำบากพวกเจ้าสองตระกูลก็อย่าหวังจะอยู่อย่างสงบสุขเลย แม้ผลลัพธ์ในครั้งนี้ตระกูลชินจะต้องจ่ายค่าตอบแทนมหาศาลแต่มันก็คุ้มค่า อาฝูชินจงซานตะโกนเรียกไปทางด้านนอกพลันมีชายท่าทางลนลานคนหนึ่งวิ่งเหยาะๆเข้ามาเขาคือคนสนิทที่คอยตามรับใช้ฉินมั่วนั่นเองเมื่อเห็นท่าทางประจบสอพลอของอาฝูฉินจงซานก็ฉายแววพอใจวูบหนึ่งในดวงตาสุนัขข้างกายลูกชายคนนี้ยังถือว่าใช้งานได้ดีอยู่ แกไปปล่อยข่าวที่ถนนหินหยกเดี๋ยวนี้บอกว่าหลินเยเว่กับเหอโย่จ้างเอาชนะฮวารูเยียนแห่งตระกูลฮวาและเซี่ยวีปินแห่งตระกูลเซี่ยในการประลองลับเมื่อเช้านี้ อาฝูถึงกับยืนอึ้งเขาคิดไม่ถึงเลยว่าชายสองคนที่เขาเคยยุยงให้เจ้านายไปหาเรื่องในวันนั้นจะเก่งกาจถึงเพียงนี้ถึงขนาดเอาชนะฮวารูเยียนและเซี่ยวีปินได้สำหรับเขาแล้วสามตระกูลใหญ่คือสวงสวรรค์แต่คนที่เอาชนะสวรรค์ได้นั้น เขาเริ่มเสียใจแล้วที่ไปล่วงเกินคนทั้งคู่เข้า ได้ยินชัดไหมเมื่อเห็นอาฝูยืนเหม่อฉินจงซานก็ตวาดถามด้วยความโกรธ ชัดครับครับอาฝูรีบละล่ำลักบอกผมจะรีบไปจัดการเดี๋ยวนี้ครับพูดจบเขาก็รีบวิ่งออกไปทันทีบารมีผู้นำนั้นยากอย่างถึงถ้าล่วงเกินฉินมั่วยังพอจะกล่อมให้หายโกรธได้แต่ถ้าทำให้ฉินจงซานไม่พอใจแล้วก็ จุดจบไม่สวยแน่นอน เดี๋ยวฉินจงซานถามขึ้นเจ้าของร้านที่ขายก้อนหินหยกให้ฉินมั่วเมื่อวานตอนนี้เป็นยังไงบ้าง นอนอยู่โรงพยาบาลครับกระดูกแตกละเอียด8แห่งแต่เขายังยืนกรานไม่ยอมคืนเงินลูกเดียวครับอาฝูนึกถึงสภาพน่าเวทนาของเจ้าของร้านคนนั้นแล้วอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านมันช่างน่าอนาถแท้ๆเมื่อได้ยินดังนั้นแววตาของฉินจงซานพลันวาวด้วยความอำมหิตน้ำเสียงเย็นเยียบซ้อมมันต่อไปจนกว่ามันจะคายเงินออกมาเงินของตระกูลฉินขโมยไปง่ายๆแบบนั้นที่ไหนกัน ไม่นานนักข่าวใหญ่สะเทือนเลื่อนลั่นก็แพร่สะพัดไปทั่วถนนหินหยกฮวารูเยียนแห่งตระกูลฮวาและเซี่ยวีปินแห่งตระกูลเซี่ยร่วมกันท้าประลองกับหลินเยเว่และเหอโย่จ้างสองศิษย์เอกของราชาหยกเหอช้างเหอ ผลคือพ่ายแพ้ยับเยิน ข่าวนี้กระจายไปทั่วเมืองรุ่ยลี่อย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบพอๆกับข่าวฉินมั่วถูกหลอกเมื่อวานไม่มีผิดเพี้ยน ปฏิกิริยาแรกของผู้คนคือไม่เชื่อตระกูลฮวาและตระกูลเซี่ยคือใคร พวกเขาคือ2 ใน 3ขั้วอำนาจแห่งวงการพนันหินหยก แล้วฮวาหรูเยียนกับเซี่ยวีปินละพวกเขาคือทายาทเพียงหนึ่งเดียวของตระกูลใหญ่จะแพ้ได้อย่างไร ต่อให้ศิษย์ของราชาหยกจะเก่งกาจแค่ไหนก็ไม่น่าจะเอาชนะได้ขาดลอยขนาดนี้ ชั่วพริบตาข่าวลือก็ปลิวว่อนไปทั่วท้องถนนฝ่ายหนึ่งว่าแพ้อีกฝ่ายว่าไม่แพ้ต่างฝ่ายต่างถกเถียงกันจนไม่มีใครยอมใคร แต่ก็ไม่มีใครมีหลักฐานสิ่งเดียวที่เห็นพ้องตรงกันคือทั้งสี่คนประลองกันจริงๆ เพราะเมื่อเช้ามีคนเห็นพวกเขาเดินเข้าเรือนไปด้วยกันพร้อมกับผังอวินประธานสมาคมหยก หลายคนพยายามไปสอบถามความจริงจากผังอวินแต่ยังไม่ทันจะได้อ้าปากผังอวินก็ประกาศก้องออกมาว่า เป็นการประลองส่วนตัว ผลการแข่งขันไม่ขอเปิดเผย ประโยคเดียวอุดปากทุกคนได้สนิทใครๆก็รู้กิตติศัพท์ของผังอวินดีถ้าไม่กลัวตายก็ลองเข้ามาถามซ้ำดูสิ สาเหตุที่ผังอวินทำเช่นนี้ก็เพื่อช่วยกู้หน้าตระกูลฮวาและเซี่ยและเขาก็เอือมระอากับพฤติกรรมชั่วร้ายของตระกูลฉินมานานแล้ว จึงไม่มีทางยอมให้แผนการของฉินจงซานสำเร็จได้ง่ายๆ ส่วนตัวเอกทั้งสี่คนนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงไม่มีใครหาตัวพบทุกคนจึงตกอยู่ในความงงงวย แต่ยิ่งไม่รู้ความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ก็ยิ่งพุ่งสูงขึ้น ความโกลาหลบนถนนหินหยกส่วนหนึ่งเกิดจากการที่ตระกูลฮวาและเซี่ยส่งคนมาปล่อยข่าวปั่นหัวให้สับสนแม้จะทำให้เรื่องราวยุ่งเหยิงจนหาข้อสรุปไม่ได้แต่มันก็ยังดีกว่าการต้องยอมรับตรงๆว่าพ่ายแพ้ เมื่อหาคำตอบไม่ได้ผู้คนจึงเบนความสนใจไปที่ตัวหลินเยเว่และเหอโย่จ้างแทนแค่การที่พวกเขาถูกทายาทสองตระกูลใหญ่รุมท้าประลองก็น่าสนใจพอแล้วยิ่งมีตำแหน่งศิษย์ราชาหยกพ่วงท้ายยิ่งน่าติดตามเข้าไปใหญ่ และเมื่อมีใครคนหนึ่งหลุดปากออกมาว่าหลินเยเว่หรือเหอโย่จ้างนี่แหละ คือคนหนุ่มที่หลอกฉินมั่วเมื่อวาน ทั้งถนนก็แทบระเบิด เนื่องจากคนคนนั้นจำได้แค่หน้าแต่จำชื่อไม่ได้คำตอบจึงดูคลุมเครือ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับชาวถนนหินหยก พวกเขาค้นหารูปในอินเทอร์เน็ตและคำตอบก็ปรากฏชัดเจนทันที ที่แท้ชายลึกลับคนนั้นก็คือหลินเยเว่และเมื่อพวกเขาได้เห็นรายงานข่าวต่างๆเกี่ยวกับหลินเยเว่ในโลกโซเชียลทั้งเมืองรุ่ยลี่ก็ต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง ปรากฏว่าหลินเยเว่คนนี้คือคนเดียวกับที่เคยสร้างปรากฏการณ์สุดช็อกไว้ที่จิงเตอเจิ้น ปกติแล้ววงการพนันหินหยกกับวงการตรวจพิสูจน์เครื่องเคลือบแทบจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันพวกเขาจึงไม่ได้สนใจข่าวทางนั้นนักเคยเห็นผ่านตามาบ้างว่ามีคนชื่อหลินเยเว่แต่ใครจะไปนึกว่าหลินเยเว่คนนั้นจะเป็นหลินเยเว่คนนี้ นี่มันคือความฮือฮาระดับประวัติศาสตร์ ชื่อของหลินเยเว่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วรุ่ยลี่อีกครั้งส่งผลให้ผู้คนยิ่งคลั่งไคล้และออกตามหาตัวเขากันให้ทั่ว การที่ผู้คนเบนความสนใจไปที่หลินเยเว่เป็นสิ่งที่ตระกูลฮวาและตระกูลเซี่ยยินดีเป็นอย่างยิ่งแต่ฉินจงซานกลับโกรธจนตัวสั่นเขาตั้งใจจะโยนไฟไปเผาตระกูลฮวาและเซี่ยแต่ใครจะคิดว่าไฟกองนี้กลับไปส่องแสงให้หลินเยเว่โดดเด่นขึ้นมาแทนเขาคำนวณมาอย่างดีทุกอย่างแต่กลับคำนวณพลาดเรื่องเสน่ห์ของหลินเยเว่หลินเยเว่หรือว่าแกจะเป็นดาวข่มของตระกูลฉินจริงๆ ตัดกลับมาที่ความเงียบสงบหลินเยเว่กำลังง่วนอยู่กับการตัดหินหยก3ก้อนของเขาในโรงงานแปรรูป หินหยกก้อนที่เขาประมูลได้ตรงประตูนั้นเขายังไม่แตะต้องแต่เริ่มตัดก้อนอื่นๆอีก2ก้อนก่อนซึ่งทั้ง2ก้อนนี้ให้ผลลัพธ์ที่ไม่เลวเลยหยกที่ได้มีมูลค่ารวมกันถึง10ล้านหยวนประจวบเหมาะกับมีเศรษฐีคนหนึ่งที่มางานประมูลหยกพอดีจึงขอซื้อต่อไปในราคา10ล้านหยวนทันทีแม้อีกฝ่ายจะอยากซื้อก้อนที่ยังไม่ได้ตัดพ่วงไปด้วยแต่หลินเยเว่ก็ปฏิเสธไป เมื่อเดินออกจากโรงงานแปรรูปก็เป็นเวลา4 โมงเย็นแล้วพอได้ยินเสียงชาวบ้านซุบซิบกันสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันที เป็นสีหน้าที่ทั้งขำทั้งไม่ออก ได้ยินไหมเทพสังหารที่โด่งดังจากจิงเต๋อเจิ้นมาถึงรุ่ยลี่แล้วนะแถมยังเป็นศิษย์ราชาหยกด้วย เมื่อเช้านี้เพิ่งประลองกับฮวาหรูเยียนและเซี่ยวิปินไปเอง ได้ยินมาเหมือนกัน แต่ไม่รู้ผลเป็นยังไงบางคนก็ว่าสองตระกูลชนะบางคนก็ว่าหลินเยเว่กับเหอโย่จ้างชนะงงไปหมดแล้วเนี่ย ดังอีกจนได้ หลินเยเว่ฝืนยิ้มอย่างสมเพชตัวเองก่อนจะรีบสั่งให้คนงานที่จ้างมาขนหินหยกกลับไปที่โรงแรมที่พักทันที หลังจากเก็บหินหยกเข้าตู้เซฟแล้วหลินเยเว่ถึงกับถอนหายใจอย่างโล่งอกตอนนี้เขาไม่กล้าเสนอหน้าออกไปไหนแล้วออกไปก็เท่ากับหาเรื่องตายชัดๆ ทำไมมาถึงรุ่ยลี่แล้วยังสร้างเรื่องคือหาได้ขนาดนี้อีกล่ะเนี่ย เขานั่งลงบนเตียงด้วยความจนใจเดิมทีเขาตั้งใจจะทำตัวเงียบๆแท้ๆแต่พอพิจารณาสิ่งที่ตัวเองทำลงไปในรุ่ยลี่ เขาก็ได้แต่ถอนหายใจยาวกว่าเดิม เรานี่มัน เงียบจริงๆเลยนะ เริ่มจากต่อยฉินมั่วบีบให้ฉินมั่วถอนตัวจากวงการพนันหินแล้ว ยังไปประลองกับทายาทตระกูลฮวาและเซี่ยอีก แต่ละเรื่องมีแต่เด่นกว่าเดิมทั้งนั้นสิ่งเดียวที่เขารู้สึกโชคดีคือเรื่องที่เขาตัดด้ายหยกเจ็ดสี ยังไม่มีใครล่วงรู้ถ้าข่าวนี้หลุดออกไปแล้วก็เขาคงอยู่ในวงการนี้ต่อลำบากแน่ไปที่ไหนคงมีคนเดินตามเป็นพรวนแน่นอน